สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แอดลงให้ไวเลยนะคะลาวพัฒนาของวันพรุ่งนี้เนาะ วันที่สิบหกวันเลขวันที่สวยได้วันที่สิบหก เนาะ นี่วันที่สิบหก เลขวันที่สวยดิดิ หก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 บุ้ยหวยน่ากลัวได้นี่ทุกคนนี่หนึ่งหกนี่ หนึ่งหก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  ป้าติโถ เอามาดูกันนะคะแอดขอปรับสูตรใหม่สักงวดนะคะอันนี้เป็นสูตรหลักสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมแอดก็ทำให้ดูนะคะนี่สูตรเดิมได้แบบนี้นะคะนี่สูตรเดิมได้แบบนี้นะคะ สูตรใหม่ได้แบบนี้นะคะนี่สูตรใหม่ได้แบบนี้ ลองสักงวดดูค่ะลองปรับปรับดูแต่มันก็ไม่ได้ปรับเยอะอะไรหรอกค่ะ <laughs> แอดคิดว่า ตอนนี้แอดกำลังหลงทางอยู่นะคะหวยหวยลาวพัฒนา มันเจาะไม่เข้าค่ะสามงวดแล้วมันก็เซ็งได้เนาะ มาดูกันนะคะเด่นงวดนี้นะคะแอดให้หกเจ็ดแปดนะคะสูตรเก่ามันเป็นสองสามสี่นะคะถ้าสองสามสี่แอดก็ให้สองสามอย่างนี้นะคะอันนี้สูตรเก่าเผื่อใครยังยังอยากดูสูตรเก่าอยู่นะคะสูตรเก่าที่เราได้กันยาวมาเลยนะคะแล้วก็มาสะดุดนะคะ ถือว่าสะดุดเลยค่ะช่วงนี้นะคะนี่เอาไปดูกันนะคะแอดลองเอาสูตรนี้ดูนะคะใครชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นเด้อถ้าภาพไม่ชัดก็ขยายดูเอานะคะถ้าตัวหนังสือเล็กนะคะเล็กจริงๆแล้วพื้นที่มันไม่พอค่ะ ที่จริงอยากเขียนให้อีกสูตรหนึ่งเลยนะคะ ขอย่านพวกเจ้านอก เขียนหลายสูตรหลาย มาดูนะคะเด่นแอดให้หกเจ็ดแปดนะคะงวดนี้วิ่งรูดให้หกเจ็ดนะคะหกกับเก้าเป็นปัญหาโลกแตกมากนะคะโอ้ไปบ่ถือเลยว่าช่วงนี้ ใครที่จะไปลาวพัฒนาช่วงนี้ก็พิจารณากันดูหน่อยนะคะช่วงนี้หวยลาวพัฒนามันออกตามตูดตัวเจาะเรานะคะอันนี้ถือว่าเป็นตัวเจาะตัวเดิมเลยนะคะ เป็นตัวเจาะของงวดที่ผ่านมามันออกตามตูดแอดมาสองงวดแล้วนะคะสองงวดสามงวดนี่แหละค่ะออกออกตัวเจาะตัวเดิมทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูนะคะตัวเจาะให้หกสี่หกห้าหกหกเก้านะคะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเอ้ยเจ็ดหกนะคะ แปดสี่แปดห้าแปดหกนะคะแต่ว่าแปดนี่ถือว่าติดดับเลยนะคะแต่เอาไปพิจารณากันดูก่อนนะคะ ดับหวยลาวอะไรก็ไม่แน่นอนหรอกค่ะดับก็ไม่อยู่ขนาดตัวเด่นยังตายเลยนะคะ ใครที่จะกลับหัวเป็นเก้าก็กลับหัวเอาค่ะ ถ้าเก้าก็เป็นเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะแอดก็อยู่ๆแถวๆนี้แหละค่ะหกหกเก้าเก้านะคะอันนี้เป็นหกหกเก้าเก้านะคะเผื่อบางคนอ่านลายมือไม่ออกเนาะ มาดูในตารางกันค่ะในตารเลขทูปนี่หนึ่งแปดแปดนะคะหนึ่งโดนขีดเส้นแดงทับนะคะเหลือแต่แปดแปด หนึ่งแปดแปดนะคะเลขทูปทุกคน เอาไปแปลงกันเอาค่ะแอดก็หมดแรงกับหวยลาวพัฒนาเหมือนกันนะคะเก้าหกสามหนึ่งนะคะเก้าหกสามหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะคะเก้าหกสามหนึ่งเจ็ดห้าสี่มันก็เป็นช่วงเหมือนกันเนาะ มีช่วงเข้าช่วงหลุดโอ้ช่วงเข้าก็เข้าแบบกระหน่ำเลยนะคะ เก้าหกสามหนึ่งนะคะเจ็ดห้าสี่นะคะโอ้ยเก้าเจ็ดสามนี่มันวอนจะออกจริงๆเด้เหมือนตารางมันเหมือนคล้ายๆกันมาสองสามงวดแล้วนะคะแต่มันยังไม่แตกนี่สินี่ตารางหมายถึงตารางที่แอดจับให้นะคะมันคล้ายๆกันมาสองสามงวดแล้วค่ะที่เจ็ดมันเด่นมาแบบ งวดก่อนนี่ก็เจ็ดเจ็ดสามห้าสามเจ็ดอะไรเยอะมากค่ะงวดก่อนเนี่ยมันตารางมันมาอย่างนี้แสดงว่ามันวอนจะแตกสามตัวอยู่นะคะ เจ็ดสามเก้านี่มันว่อนอยู่เด้นี่มันสิมางวดได้มาหวยไทยนี่แม่มัน สามดันดับอีก เจ็ดไอ้เก้าเจ็ดสามนะคะในในสูตรแอดจับได้เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าห้าสามเก้าห้าหนึ่งนะคะเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าหนึ่ง ใครที่จะไปตารางก็พิจารณางวดก่อนตารางน่าเสียดายนะคะเรามีห้าสามเก้ามันออกห้าสองเก้า โอ้แต้มเดียวทุกคนในตารางไม่มีสองให้ด้วยนะคะถ้าตารางมีสองนี่เสร็จเลยทุกคน ทุกคนแตกสามกันไปเลยนะคะรวมทั้งแอดด้วยแต่ว่าเสียดายค่ะมันเป็นห้าสามเก้านะคะแอดมีห้าสามเก้ามันมาห้าสองเก้าโอ้แต้มเดียวซุยค่ะ ซุยอย่างไม่น่าให้อภัยนะคะ ที่จริงมันจะออกเก้าห้าหกห้าแล้วสงสัยกลัวโดนคนด่านะคะออกแต่เก้าห้ากับหกห้ามันเลยเอาเก้าห้ากับหกห้าเก้าห้าหกห้าขยับเข้าไปข้างในแล้วเอาสองมาปิดท้ายนะอุ้ยงวดนี้ซื้อบ่เป็นสามมาบ่เนาะ ไม่ใช่เราไปสูตรนี้แล้วมาสูตรนี้นะนี่น่ากลัวอยู่ด้วยนี่เพราะว่ามันเป็นสูตรหลักสูตรเดิมที่แอดใช้นะคะแอดขอลองเปลี่ยนสักงวดหนึ่งนะคะ ลองดูว่าถ้าแอดเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วมันจะมาสูตรนี้ไหมนะคะ แอดก็ซับสนคือกันละตอนนี้แอดบอกตรงๆเลยนะคะพอสูตรมัน อย่างว่านะเฮาก็บ่อยากสีหลุดปานใดเลย ตายหมดค่ะงวดที่ผ่านมานะคะโอ้ยเก้าสองเสียดายค่ะไม่ถูกเก้าสองเป็นตัวเจาะที่ตามกันมาขนาดเลยเก้าสองหกสอง โอ้ยถ้ามันออกงวดก่อนนี่ รวยแล้วเศรษฐีแล้วหมดเฮา นี่นะคะมาดูสูตรเลขดับกันนะคะเลขดับนั้นดับแปดทีนี้แอดทำแล้วนะคะโอ้เอาสูตรนี้ก่อนแล้วกันเอาเฮ็ดให้มันครบเมื่อสูตรนี่แหละ ระวังมันไปเคล็ดแลดหวยไทยนะคะ ระวังมันไปแคทแรดหวยไทยนะคะทุกคน <laughs> สามสี่นะคะสามสี่นะคะ สูตรเดิมหนึ่งให้ไปที่สามสี่สามหนึ่งสามเจ็ดสี่หนึ่งสี่เจ็ดสามสี่ สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ โอ้หนึ่งเจ็ดมาแห้งว่ะ <laughs> ตีเขากูจะโค้ง หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งสองนะคะ สูตรเดิมสองให้ไปที่หนึ่งสองนะคะสองแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะคะสองหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ <laughs> แอดอารมณ์ดี แอดสิถือหวยสามตัวตรงมือนี่ โอ้ มันไปตารางฮานอยนะทุกคนเก้าห้าสองหกห้าสองน่าเสียดายตารางฮานอยช่วงนี้ปังนะคะสามตัว ปังแต่ข่อยผู้เดียวเลยข่อยถือสามตัวสองตัวเราไม่สนใจแล้วนะคะฮานอย เอามาดูเลขดับกันนะคะ มาดูเลขดับว้าย เดี๋ยวแอดนี่นี่นี่เดี๋ยวแอดจะไปให้อีตัวที่ว่ามันหลงมาจับกระดาษให้นะคะแอดกำลังทำกระดาษให้มันอยู่แอดจะจับหวยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะคะ แอดจะถ่ายคลิปให้ดู <laughs> จะให้มันลองจับหวยดูค่ะแมงมันคาบมาหมดขวดคืนน่ะเออ ลงทุงรองเท้าลองให้มันคาบหวยดูสิ เอานี่นะคะ เลขดับนะคะเลขดับของหวยลาวให้ไปที่ดับแปดเลยนะคะดับศูนย์มาสองงวดนะคะดับศูนย์มาสองงวดอยู่ศูนย์นี่หายเลยนะคะศูนย์หวยลาวนี่หาย พอจะมามันก็ลอยมาเลยนะคะออกจุดออกตายแต่แถวแถวเก่าหกเก่าสามเอียงโอ้แต่มันก็ออกกระจายอยู่นะคะหรือหวยมันจะกระจายไหมนะ มันวนอยู่แต่แถวตัวเก่านี่พี่พี่น้องเก่าหกเก่า ดูจากสถิติที่ละค่ะโอ้มันก็กระจายอยู่ด้วยล่ะแต่ว่าอย่างว่าเนาะเราเล่นฮานอยทุกวันหวยมันก็ออกเหมือน คล้ายๆที่เราเล่นฮานอยโอ้ขออภัยค่ะ กินน้ำเยอะ <laughs> กินเยอะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะดับแปดไม่ใช่ดับแปดแล้วแปดมาเด้อแปดมาเมื่อสู่ตัวช่วยเด้เฮา เอาเป็นเพียงแนวทางนะคะทุกคนเป็นเพียงแนวทางถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เอาอันนี้เป็นสูตรเดิมเอาให้มาดูสูตรนี้เต็มๆ เอาไปพิจารณากันดูค่ะหกเจ็ดแปดนะคะงวดนี้หกเจ็ดแปดวิ่งรูดเจ็ดหกเจ็ดนะคะ แอดถูกใจ <laughs> ไม่ใช่มาแปดเก้าศูนย์ซะละโอ้หลายสูตรค่ะไปได้หลายสูตรแล้วค่ะมีเป็นร้อยสูตรนะคะ แค่มันจะเข้าสูตรไหนแค่นั้นแหละค่ะแต่ขอให้เข้าในตารางนี่แหละค่ะแอดเชื่อว่าส่วนมากทุกคนจะจับตากันในตารางมากกว่านะคะ น่าเสียดายนะคะงวดที่ผ่านมาโอ้ถ้ามีสองมาแค่ตัวเดียวค่ะ เตะ เตะสี่ออกทั้งงวดที่ผ่านมาเตะสี่ออกนะคะบ้า แตกสี่ตูเลยแล้วนะ สองเก้าห้าสองนั่น สี่พลาดแค่บ่มีสองตัวเดียวในตารางเตะสามออกเนาะ มันดันมาเป็นสามนะสีทำสูตรได้หนึ่งแปดแปดเด้อนั่นพี่น้องหนึ่งแปดแปดนะคะเลขถูกเห็นแต่แปดแปดซะละเดี๋ยวสิแค่แลดออกหนึ่งแปดเด้อ หวยแห้งเว่าไปแห้งหลายตัวตัวนี้ เอาเลขวันที่นะคะอันตรายน่ากลัวเลยสิบหกทับหกทับหกหกมันตรงกันเยอะเกินได้นี่ มีแต่หกหลาดฝาดหกมากคักๆกว่า เนาะ เซ็ตเฮ้าแล้ววะหกเจ็ดนี่ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะแตกสามตัวสี่ตัวห้าตัวเด้อไปจับเอาขอให้เอาคืนได้เด้อพวกเฮาเด้อสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ